ยิน
วันนี้หนูได้มา6,300 บาทค่ะ
อืมได้มา6,300 บาทแล้วก่อนแล้วมาทำนานยังเพิ่งมาทำบอก
ค่ะ เพิ่งจะทำค่ะเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงมาทำอ่ะลูกเพราะอะไรมีปัญหาอะไร
อ่า มันก็มีค่ะ
อืม ยังไง <laughs> มียังไงได้ยินไหม
อืม ไม่อยากทำงาน ประจำเป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อก็คือว่าตอนนี้หนูเป็นแม่บ้านแต่ก็ไม่อยากเป็นแม่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ 6,000ดีใจไหมเคยได้ไหมเคยได้แบบนี้ไหม
ไม่เคยได้ค่ะไม่เคยได้ค่ะดีใจมากค่ะ
ลา แล้วเงินก้อนแรกจะเอาไปทำอะไรลูกทีมใครเนี่ยเราอะทีมงานใคร
ค่ะ เงินก้อนแรกเหรอคะจะให้แม่ค่ะจะสร้างบ้านให้แม่ค่ะ
เงินก้อนแรกเหรอเอาไปซื้อทองก่อนไหมเงินก้อนแรกอ่ะมันสร้างบ้านมันไม่ปังหรอก
อ๋อ อืมได้ค่ะไปเปิด
เออเอาไปซื้อทองอืม
ค่ะ
เอาไปซื้อทองเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้สัก2-3 วันเนี่ยให้ไปซื้อทองได้สักบาทหนึ่งแล้วมาใส่ปังแน่นอนเลยเชื่อดิ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ สมมติว่าถ้าอีกสัก2-3 วันซื้อทองบาทหนึ่งมาใส่คอนี่ปังเลย
ค่ะขอบคุณ
นะลองไปทำดู
ค่ะ
โอเคจ้าสู้ๆนะลูก